สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้บ่าวแพนกับสาวนุ๊กก็พากันลงมาสวนนะจ้า มาซอกมาหามะเขือ หรือว่าผักซีเลยจ้ะพี่น้อง กินหมากถั่วไปนำ มาเบิ่งผักนำสวนนะพี่น้อง ว่าสิมีผักหยังแน่ที่สาวนุ๊กสิเอาเมือซ่อยงานเอื้อยอ้นเด้อพี่น้อง แต่ว่า มาเบิ่งกันก่อนพี่น้อง สิมีผักหยัง ก็สิได้ผักหยังแน่เมือ เบิ่งผักซีนี่พี่น้อง งามเลยแหละ เพิ่นหว่านไปเลย นี่ก็คือป่ามะเขือเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งสาวนุ๊กบุนี่ หน้าจนดำ หน้าจนแดง คันคายหมด บ่เห็นบ่าวแพนพี่น้อง บ่าวแพนหาย ต้นมะเขือกับบ่าวแพนส่ำเดียวเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวแพนเฮ็ดหยัง
บ่าวแพนสิมาเก็บหมากพริก บ่าวแพนสิมาเก็บมะเขือ หักลงไปงานผูกแขนป้าอ้นเพิ่น กำลังเก็บเอามะเขือตัวนี้พี่น้อง คนจนซื้อหวยก็ช่วยไม่ได้ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็ได้แค่ฝัน มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่บ่าวแพน มะเขือนี่บ่าวแพน ปืดหาเด้อ จั่งเห็นเด้อ พอดีเนาะ มะเขือมากินกับลาบพี่น้อง นี่ตะลูกงามๆ พี่น้อง เมื่อกี้นี่เห็นมะเขืออยู่แวบๆ พี่น้องเอ้ย ตาฝาดบ่เนาะ เห็นแล้ว งามบ่พี่น้อง ลูกงามๆ ตึงๆ หาบ่าวแพนก่อนพี่น้อง เบิ่งแมงไม้พี่น้อง โอ้ หลายขนาด โอ้ หลายขนาดพี่น้อง
ผีเสื้อ ผีเสื้อ
อันนี้บ่าวแพน
ผีเสื้อน้ำโขง
แม่นผีเสื้อสมุทรบ่
ผีเสื้อน้ำโขง
นี่บ่พี่น้อง เป็นตากัดแท้บ่นี่ มะเขือ บ่าวแพน เอาบ่าวแพน
คนจนซื้อหวยก็ช่วยไม่ได้
อ๋อ สาวนุ๊กเห็นมะระพี่น้อง เห็นมะระขี้นกพี่น้อง
บ่แม่น
นี่ นี่ มะระ
มะระผัดไข่บ่
บ่ บ่ นี่มะระ นี่มะระ ใส่แล้วพี่น้อง น่า ร่วงลงใส่ละบัดนี้ บ่าวแพน มะระร่วง ร่วงไปใส่แล้วนะพี่น้อง เปิดหาก็พอมีอยู่นี่พี่น้อง มะระแต่อยากเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ
ลบ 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 เฮ้ย ตอนนี้พาไปเอาหมากเผ็ด หมากพริก
ป่ามะระพี่น้อง ป่ามะระ อันนี้คือลูกสุกมันเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็เอาเมือหว่านได้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่แดงอ่องตองอยู่ ไปหว่านมึงพี่น้อง มันออกเอง ป่ามันตายจังเลย ฝนตกหำ แบบว่าเม็ดมันร่วงลง ฝนตกหำมันก็เกิดขึ้นพี่น้อง แบบธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้อง บ่มีไผปลูก เกิดธรรมชาติเลย มะระธรรมชาติ ยอดมันก็งามๆ นี่พี่น้อง ป่ามะเขือพี่น้อง ปืดหาเบิ่งจบดีได้อบ่าวแพนเด้อ บ่เห็นได้ ใบมันปก หาคอยแน่นอยู่นี่เขายังเห็น นี่แหละเขาว่าตารักได้ ตาใบเสียนี่ พี่น้อง ไปเบิ่งบ่าวแพนนะจ้า โอ้ มะระหลายขนาดนี้ คือหมากถั่ว ดอกผักอีตู่เด้อจ้ะพี่น้อง หรือแมงลักนั่นแหละพี่น้อง บ่าวแพนเจ้ากายมะเขือ
จำจี้จำบวช เอาน้องไปบวชถึงวัดถึงวา พี่น้องเอ้ย
นี่ๆๆ มะเขือนี่
จิกออกมาเป็นตุ๊กตาตีนบง คนจนซื้อหวยพี่น้อง ก็ช่วยไม่ได้ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็ได้แค่ฝัน ไม่จริงใช่ไหมซาร่า
บ่าวแพนเอาหมดแล้วบ่ เลาะหมดแล้วแถวห้องนี่ เขาเจ้าบ่เลาะ ปืดหาจุดที่บ่ได้เห็นได้บ่าวแพนเอ้ย
ปืดไปแล้ว ค่อยเลาะก้มหมดละ
ค่อยคานเข้าไปจึงเห็นได้ ถ้าบ่คานบ่เห็นนะ เพอใบมันบังเนาะพี่น้อง
มันยังบ่สุดนี่ ซ้ำนี่มันยังนั่นอยู่ ยังอ่อนอยู่ ไปบ่าว ไปเบิ่งเบี้ยหมากเผ็ดบัดนี้
เบี้ยหมากเผ็ด
เอาลงไปปลูกให้เรา เบี้ยเผ็ดกับเบี้ยมะเขือพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้อง เบี้ยมะเขือเลยค่ะ
อันนี้คือสวนมะเผ็ดเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันออกหมากแล้วได้เก็บไปเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยได้เก็บ มะเผ็ดก็เป็นตากัดคือหยังนี่พี่น้อง นี่ ตากัดกับก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ พี่น้อง เบี้ยหมากเผ็ดกับเบี้ยมะเขือเด้อจ้ะพี่น้อง
พี่น้อง
ที่จะเอาลงเมือ
สิเอาลงไปปลูกให้ป้าเพิ่นอยู่เซโน พอแล้วบ่ จะว่าซ้ำนี่ พอแล้วเนาะ
แล้วมันเหี่ยว
มันบ่มีที่ปลูกได้หวา
ผักอีตู่เด้อเธอ เอาตัวบ่เป็นดอกปานใดนะ ไปเบิ่งเนาะ เอานี่มาปลูกผักอีตู่ แมงลักพี่น้อง หาเลือกตัวต้นบ่เป็นดอกหั้นนะบ่าวแพน ตัวต้นเขายังบ่ได้เด็ดเนาะ สะแงะ ผักบง ผักชีนี่พี่น้อง มะเขือเทศ สาลี ข้าวโพด ต้นมะฮุ่งพี่น้อง ดกๆ ตะไคร้ หัวสิไคร้พี่น้อง สิพากันเดินทางพรุ่งนี้แล้วจ้ะพี่น้อง เพื่อสิเตรียมงานนั่นนู่นนี่นั่นนะพี่น้อง จัดของจัดนั่นจัดนี่ เพื่อฮอดงานมันสิบ่ทัน ลงไปซอย เพราะว่ามันก็บ่มีคน มีแต่อ้ายกับน้องเลยจ้า ไปเบิ่งซอยกันนี่ละ สิเป็นจั่งใดก็รอติดตามรอเบิ่งนำกันนะจ้ะพี่น้อง นั่นก็คือแม่น้ำของพี่น้อง ฝั่งนั้นก็บ้านท่าค้อ จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังเนาะนะ แดดส่องหน้า เบิ่งหน้าแดงขนาดเลย แหมหน้าพี่น้องเอ้ย พอละมั้งบ่าวแพน
ห่อเอาตัวดีเลย ใส่ใบตองห่อ
ใส่ถุงยางหั่นแหละ เอาน้ำใส่ในถุงยางจักหน่อยนะ พอดีมันชุ่มๆ หั้นนะ เบิ่งทางพุ้นก็พากันเก็บหมากถั่วแล้วจ้ะพี่น้อง เก็บผักขาย มะเขือขาย มื้อนี้ตอนเช้านี่ก็เก็บผักปังขาย มื้อนี้ก็เก็บผักชี หรือว่าผักชี มะเขือ แล้วก็ผักหินนะจ้าพี่น้อง ผักกาดหิน เบิ่งบ่าวแพนมันเตรียมของปลูกมาให้ป้าเพิ่นพี่น้อง แล้วก็สิเอาในมะฮุ่งมาหว่าน ในมะฮุ่งหว่านแล้วเนาะ ฟังเบิ่งมันบ่ออก บ่ออกก็ถ้าว่าเราหว่านเบี้ยมันจะเอาเมือพี่น้อง ได้แล้วบ่แพนน่ะ
น้อง มาเบิ่งสาวนุ๊กเก็บผักซีบ่
ผักซีลาว
มื้ออื่นสิพากันเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปเซโน ไปงานผูกแขนป้าเพิ่น เบิ่งสาวนุ๊กพี่น้อง เก็บผักซี สบายดีกล้องนะสาวนุ๊ก
สบายดีพี่น้อง เก็บรอบไปนี่แหละ
สิไปเอาทางเทิงพี่น้อง มันหลายพี่น้อง เอา สาวนุ๊กลาพี่ลาน้องแน่
เนาะ งาม ปล่อยมันยาว ปล่อยมันแซมอยู่ มันกกอัน อากาศตก
ลาพี่น้องคนไปซะมื้อนี้
คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊กให้ด้วยจ้า แล้วก็ฝากช่องบ่าวแพนพาเพลิน เมจี้พอแอด้วยจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สบายดี
บ๊ายบาย สบายดี